สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ผมกลับมาเพื่อมา สู้กับบอสนะครับ ผมพยายามจะสู้กับมันรอบ2รอบแล้วไม่ชนะมันสักทีนะครับ อยู่กับเรานะครับในเกม Legends of Runeterra นะครับ ในโหมด Lab of Legends เนาะ ก็ ผมเคลียร์หมดทุก map แล้วนะครับ ทุกด่านที่เราสามารถเข้าไปสู้ได้ แล้วก็ฮิลจนเลือดเต็ม แล้วก็มาพร้อมตีกับบอสนะครับ มีพวก market พวกนี้ที่เป็นแบบว่าซื้อการ์ดเพิ่มได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเพิ่มดี ก็มีตังค์อยู่นะ มันต้องค่อยๆเดินมาอย่างเงี้ย <laughs> ไกลเหลือเกิน ก็ แต่ถ้าซื้อการ์ดมาคือตอนนี้การ์ดผมเยอะมากเลยนะ การ์ดแบบ เยอะเกิน ซื้อก็ได้ แต่ซีมอนเตอร์ไม่น่าจะถึงนะ เราเล่น deep ไม่ได้ครับ เพราะว่าการ์ดผมวันนี้ 40 ใบ เยอะจัด ยิ่งซื้อยิ่งเยอะ เช็ค shop ก่อน คือผมผ่านสเวนไปใช่ไหม ตอนนี้ต้องสู้กับ Gangplank นะครับ แล้วก็ Gangplank โหดมาก ซื้อการ์ดเพิ่ม ซื้อการ์ดเพิ่ม ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไร shop นี้ น่าจะได้ จริงๆ น่าซื้อ elite นะ ไปดิ ไป elite นี่ตัว late game ไป ใช้จนตังค์หมด ถ้าผมแนปเรื่อยๆ ผมก็ได้โปโลมานะ แต่ว่าโปโลมันไม่ได้เพิ่ม stat นะ ไปลุยเลยดีกว่า Gangplank ตอนนี้มี2 passive นะครับ passive แรกคือมันจะทำ damage เรา 1 ทุกครั้งนะครับ แล้วก็เรียกถัง แล้วก็ เมื่อตอนที่เลือดต่ำกว่า 20 เนี่ย มันจะเรียกDreadway มา Dreadway เป็นเรือนะครับ เป็นตัวที่แบบ ทั้ง power ทั้งเลือดแบบเยอะมากนะครับ น่าเกลียดน่าเกลียด เมื่อกี้ผมเจอมาแล้ว แล้วแถมกัน spell ได้อีกหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด โหดมาก แล้วตอนนี้ <laughs> แชมเปี้ยนผมตอนนี้ 7 ตัวครับ ไม่รู้จะเล่นตัวไหนเป็นตัวหลักเลยคือแบบ มันโชว์ขึ้นมาก็กดกดกดเรื่อยๆครับ ไปมาตอนนี้มี 7 ตัวแล้ว โอเคเราเก็บ 1 2 3 เอาจาวานออกไป จาวานมัน ไว้ท้ายเกมได้อยู่ เพราะมี barrier สำคัญ คือเนี่ยเลือดมัน 40 ครับ แล้วเลือดเราเนี่ย max เลือดเราแค่ 34 เอง พูดปุ๊บ เลือดลดเลย แล้วก็อันนี้เป็น passive ผม ตอนนี้ผมมี passive ที่เป็นตัวนี้ครับ เป็นของ Sparing Student เนาะก็ ทำให้ เริ่มเกมมาอย่างเงี้ย ก็มีความได้เปรียบอยู่ เอาฟิตดีกว่ามั้ง ไม่แน่ใจมันมีตัว1เหรียญมากันเราไหม มีเนี่ยโอ้มีตัว1เหรียญ
Killing
แล้ว plunder ด้วย งานหยาบงานหยาบ เก็บไว้ดีไหม แต่ถ้าใช้เลยก็ โอเคนะ อ้าว แล้วผมใช้ <laughs> แล้วมันโจมตี3ผมลืมดู <laughs> เอาฟิตไปก่อนแล้วกัน ตีถังแล้วกัน ตีถังเล่น อันนี้มันบล็อกเราไม่ได้อยู่แล้วนะ เป็น elusive นะครับ เอาใช้ฟรีเลย
Didn't know the boss had sent for you.
Don't know much, do ya? My shield is yours.
มันไม่ตีนะ เพราะเรามีบาเรีย
I am the blade in the darkness.
คือถ้าเอามันไม่ลงแบบภายในรอบ2รอบอะ แล้วมันเรียกเรือมา สู้ไม่ไหวนะครับ
Fresh is worth least twice as much. Going harvesting.
Only the worthy survive.
Wanna see a trick?
2 4 5 เดี๋ยวมีร่างเงาเซตด้วยอีกตัวหนึ่ง
Clear off.
Gotcha in my sights.
I am the shadow.
ต้องระวังตอนเลือดมันจะเหลือ 20 นี่แหละ ถ้าการ์ดไม่พร้อมนี่แพ้ได้เลยนะครับ มีประสบการณ์แล้วมีประสบการณ์ แถมมันมีไอ้ปืนที่ยิง damage ทีละ2ด้วย ตัวนี้ผมไม่เคยใช้เลย ทำอะไรได้พลัง อ๋อ มันจะจับตัวที่โหดสุด โอ้จริงๆน่าลงตอน Gangplank มานะ ตอนนี้ผมลงได้2ตัวนะ Twist Fate นี่ถ้ารีบลงตอนนี้จะคุ้มไหมนะ ผมว่า ลงไปเลยดีกว่า จะได้อัพเวลเร็วๆ
Never lost a fair game or played one.
แล้วอย่างน้อยตอนนี้มันตีเราไม่ได้ด้วย
Something for all.
เอาแล้วนะ ผมตีมันรอบนี้คือเดี๋ยวมันจะเรียกเรือแล้วนะ
The wrong master.
มา ลุยเว้ย อยากให้ set up เวลด้วย
I am
ไป
only the worthy survive.
ลุย นี่ Gangplank มันลงมาปุ๊บมัน
I am reborn of
up เวลเลยครับ แถมเดี๋ยวมันเรียกเรือด้วย
Forget and never forget.
โหแล้วก็ double ถังด้วยปะ เอ้ากดผิด ไม่ <laughs> ไม่ นี่มันเรียกเรือมาแล้วเนี่ย โอ้โห ถังรัวๆ ตอนนี้ผมมี 9
Round 'em up!
เดี๋ยวเราจะเอาตัว ไหนดี summon slow ครับ ก็เรียกได้2ตัว นี่ผมจับ Gangplank มาก่อนเลยอันดับแรก มันไม่มีดึงด้วย แล้วก็ ไปกัน น่าจะต้องเอาฟิตไปสังเวยละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ spell เท่าไหร่เลย เอาฟิตไปสังเวยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ปล่อยมันตีไปก็ได้มั้ย โอเค แล้วก็ spell นี้ผมจะได้2ตัวนะ ใช่ไหม เพราะว่าผมมี passive อยู่ passive slow spell ใช้2ครั้ง นี่ สามารถเรียกวาลอได้2ตัว บวก1ด้วยเพราะเป็นเลิก ผมจะเอ็นละ โอเค โอ้ย โอ้โห เรียกถัง
Confine and contain.
น่าจะเอ็นได้นะ ถ้าโดนบล็อก นี่
They follow the wrong master.
เอานี่มาใช่ไหม นี่ดึงมา นี่ดึงมา เซต2ตัว ขอ enter เรียบร้อย เคลียร์ นี่คือ จากการแพ้มันไปแล้วนะครับทำให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
None escape their shadow.
เล่นรอบแรกนี่ โอ้โห ตกใจเลยครับ passive มันโหดอยู่ โอเค แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ผมเล่นไปนี่คือ easy หรือเปล่า หรือว่ามันมีแค่เลเวลเดียวนะครับ มันจะปรับเลเวลได้ไหม แต่ว่าเราจะได้ไปเล่นตัวอื่นแล้ว Congratulations you defeated Gangplank นะครับ ชนะ Gangplank แล้วนะครับ แล้วไงต่อ นี่ อันนี้คือการ์ดของเราทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วก็นี่คือ spell เรา มี4 passive นะ โอเค ก็ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ strongest card นะ strongest เพราะว่าเพิ่มเลือดนะครับ สายแบบเพิ่มเลือด จบแล้ว จบแล้วฮะ ก็ มันต้องเล่นต่อ เพราะว่านี่คือแบบเราได้สกอร์ไม่ดีไง ยังไม่ถึง A ไม่ถึง S เลยนะครับ แต่เราไปลุย เอาตัวไหนอะ Miss Fortune ไหม ทำเค้นเอา Miss Fortune ก่อน กันนะ
Sure you can handle me?
ไป เหมือนกันเลย ผมว่ามันเจอเหมือนกันปะ เนี่ยผ่านมาเจอสเวน แล้วก็มาเจอ Gangplank ก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ อย่างนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่ 10 นาที เดี๋ยวขอ ลงแรง นะครับ สักแมตช์ ไป Ghost Team NVCLM โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ ไฟกับ เอ็กไซเหรอ เป็นสายเลิกเหรอ สายเลิกคือสาย damage นะ โอ้โห ไม่เคยเจอ comp นี้ด้วย เอาไงดี จะอยู่ถึง late game ไหมเนี่ย <laughs> คือการ์ดแบบ นี่การ์ดมัน late game กันเลย เราได้โจมตีก่อน เราได้โจมตีก่อน เอาไงดี เลิกนี้น่าจะเลือดน้อย น่าจะเก็บ Avalanche ได้ Abyss เก็บไป Howling Abyss Howling Abyss เอาไงดี Howling Abyss ลุยเลย ไม่เป็นไร โอ้โห การ์ดเปิดมา อย่างนี้ ดูนอนของเขา พวกโรเกอร์นี้เลือดยังไง โอเคอยู่ ไม่อยากให้เอลิสเรื่องลดเลื่อนรถอะ โอ้ my god แล้วนี่ผมบล็อกไม่ได้ด้วยประเด็น อ๋อ เจ็บๆเลยจ้า เนี่ยบล็อกไม่ได้บล็อกได้แต่ตัวนี้ เอาไงดีส่งแก๊งแมงมุมไปก่อนหรือว่ากาลิสตาดีนะ มันยังมี คอสอยู่เลย เอาเพื่อ เอียงว่ะ เสี่ยงดวงสินะ Predict ด้วย ไอตัวนี้คือตัวที่เรียกไอ้นี้ใช่ไหมเรียกเขา เรียกไอตัว Cloaking ป่ะ นี่ไง ไม่ค่อยเชี่ยวชาญพวกการ์ดใหม่เลยโอ้โหเล็กไซ เล็กไซ แต่มันไม่ได้เป็น fearsome เพราะนั้นเราตัวอะไรกันก็ได้นะ ถ้าใช้ยังไม่ได้
That egg! Did it move?
โห โอ้โห
Please, I have connections!
แต่เดี๋ยวเล็กไซมันจะมุดดินใช่ไหม โอเคตัวนี้ได้ stat และ fearsome ด้วย
Each spirit woven in tapestry.
ถือว่าถูกที่ถูกเวลา อีก2 turn ผมจะลง Howling Abyss ได้แล้ว ไม่น่าจะมีตัวอะไรบล็อก fearsome ได้เนี่ยมันมุดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ Cloaking มา นี่ผมน่าจะตีฟรีอยู่นะ
Spinning. Threads undone.
จริงๆน่าเอาแมงมุมตีเมื่อกี้ด้วยนะ ถ้าแมงมุมตีมันน่าจะ Cloaking มา บล็อก โอ้ไม่น่าเลยพลาดแล้ว ไม่เป็นไรได้อยู่
There's nothing to fear.
ส่งตัวไปถมไว้ก่อน
And plenty to learn.
จริงๆนี่ทำคอมโบได้เลยอ้าว ยอมแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย บ้าจริง
Hmm.
แต่ว่าเล่นกับคนมันต้องมา
Some of us are only human.
รอคนคิดบางทีเราก็คิดนานบางทีเขาก็คิดนานใช่ไหม สู้เล่นกับบอทไม่ได้นะครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ยก็เลยอยู่ที่บอลอยู่เนี่ย ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ ตัวผม ไม่ต้องสนใจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันว่าเราจะไปลุยกันที่โหมดไหนดีเจอกันต่อไปที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย